สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กะ ขึ้นจากเกี่ยวข้าวก็ไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องหลังจากที่ว่าบ่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะเอื้อยเพิ่นก็กำลังทุบอยู่พี่น้องเอ้ย สิเป็นหน่อไร่เนาะพี่น้องยามนี่ก็มันใกล้สิห่วงเบิดเลยก็หายากเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นสูงเบิดเลยเนาะโตเกิดใหม่มันก็บ่มีนะพี่น้องเอ้ยขึ้นเบิดแล้วก็คือเบิดแล้วเบิดเลยเนาะเพราะว่า อันนี้มันก็เป็นเดือนนี่แหละเริ่มสิหายากแล้วเนาะ ก็แกงกินข้าวเที่ยงแซ่บๆพี่น้องก็บ่ได้กินแต่ดนเลยเนาะ ก็คิดยากนั่นแหละคิดยากมาหลายมื้อแหละมื้อนี้ก็พอดีออกมาเกี่ยวข้าวก็ แกงหน่อไม้ซุ่มแซวกันอยู่เที่ยงนานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องหน่อไม้เพิ่นใส่ทุบๆเอาเนาะมันจังเข้าเครื่องคักเพิ่นว่าแล้วแต่คนมักพี่น้องมักแบบผ่าหรือแบบใดก็ตามใจคนมักเนาะ หน่อไม้ยามนี้มันสิบ่มีอันใหญ่พี่น้องเพราะว่ามันขึ้นสูงเลยเนาะ
แบบนี้แหละอร่อย
แบบนี้หาแกงแซ่บพี่น้องอ่อน
อ่อนแซ่บ
มันอ่อนอวบๆนะพี่น้องเอ้ยมันขึ้นสูงแล้วมันก็สิอ่อนหน่อไม้เนาะ เริ่มสิหายากแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาบักโดนๆหนึ่งจังได้มาเนาะ ตอนนี้ก็กำลังต้มหน่อไม้แล้วพี่น้องกำลังสิเริ่มเดือด แต่ก็บ่ทันได้เดือดอยู่เนาะเพราะว่ามัน
มันล้มมันล้มไปล้มมา
ลมพัดมันก็เลยไฟมันบ่ขึ้นจักเทื่อนะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ลายเลยเนาะอันนี้ก็กินให้สะใจไปเลยพี่น้องเลย
ไก่
อันนี้ก็สิเป็นมักบวบน้อยพี่น้องบวบก็บ่อึดดอกแต่ว่าเฮาสิใส่แต่เท่านี้เนาะ ใส่ลายเดี๋ยวมันสิจืดเนาะ ผักขะแยง เก็บหยัดใส่ถุงมามันเลย ซ้ำเบิดเลยเนาะ ลายก็บ่ได้ใส่เบิดดอกพี่น้องมันลายเกินไปมันก็สิคิวเนาะใส่พอดีมีกลิ่นหอมๆตอนนี้หน่อไม้ก็ต้มจืดแล้วพี่น้องก็ยินน้ำออกเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ กำลังเอาอัน เทน้ำใบยะนางลงไปในครกข้าวเบื่อเนาะ
อื้อหือ
เคี่ยวคักเลย
เคี้ยวเลย อันนี้คือ
เอื้อยเพิ่นสิเป็นคนลงมือแกงเองพี่น้องเพิ่นคิดอยากแซ่บๆเพิ่นเนาะ โอ้ พริกบ่มีพริกดิบมื้อนี้
อือฮึเละ
แต่พริกแห้งแดงจึ่งครึ่งพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้องเขียวคัก ทั้งน้ำใบยะนางเขียวๆมันจั่งแซ่บเนาะ เอาขี้มันพึบลงหั่น <laughs> นี่พี่น้องมีแต่คนหิวข้าวเนาะเพราะว่ามันก็ โอ้บ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ
ต้องเอาน้ำใส่อีกยันน้ำมันบ่พอได้นี่
ก็สิใส่ เติมน้ำใส่อีกจักหน่อยเพื่อมันเพื่อมันผดเนาะเพื่อมันบกลงอีก แกงพอดีอุลัวอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีเห็ดหูหนูพี่น้อง ตลาดแถวนี้เขาก็ปิดเบิดบ่มีบ่อนไปซื้อเนาะ มีแต่หมกบวบในนาเขาเองแหละ ตอนนี้เพิ่นก็สิปรุงเครื่องแล้วพี่น้อง
แกงหน่อไม้แซ่บๆเกลือเด้อ ใส่เกลือ
หม้อขดออก
ใส่แป้งนัวเนาะ แล้วเบิ่งสิใส่น้ำตาลจักหน่อย
ๆน้ำเขียวคักเลย
อืม
หิวข้าวแห้งซะดอกบ่ายเนาะอ้าตู้ลมอีหลีพี่น้องเอ้ยหนาวตอนนี้
ใส่น้ำตาลจักหน่อย
หนาวขนาดเลย
หนาวหนาวพี่น้องหนาวแห้งอะลีคนก่อนเจดี
ตอนนี้ก็สิใส่ปลาแดกพี่น้องสิตองปลาแดกใส่ลงไปเนาะโอ้ลม
ต้องปลาแดกใส่
ใส่ปลาแดกตอนเนาะพี่น้อง
อืมลมก็เย็นเย็นจนหนาว
คนไปคนมามันเปื่อยเนาะถึกน้ำร้อนหนาวสิบดๆครึมๆมื้อนี้
บ่มีอันบ่มีแดดเลยตอนนี้นะ
อืมชิมเบิ่งรสชาติพอดีแล้วก็สุดท้ายใส่ผักขะแยงลงไปเนาะพี่น้องขาดบ่ได้ผักขะแยงคำบ่มีแล้วมันก็บ่หอมเนาะ
แกงหน่อไม้แบบลาวเฮาใส่ผักกะแยง
อืม
บ่ได้ใส่ผักอีตู่แล้วก็บ่ได้ใส่หัวจังไค
แม่น แม่นเห็นซื้อกินอยู่กอทอมเพิ่นใส่ผักอีตู่แล้วก็ใส่หัวสิไคร้หั้นบ่แม่นหน่อไม้สดพี่น้องมีแต่หน่อไม้หน่อไม้หยังเขาเอิ้นหน่อไม้ปี๊บหน่อไม้หยังเขาใส่อันนั้นไว้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวได้ปะเนี่ย
แล้วแหละพี่น้องป๊าดต้องกลิ่นหอมกลุ่มเนาะ
เกี่ยวลูกมั้งแนวเนี่ยอืม
พี่น้อง
น้องอืม
สดตักหืบตักงายบัดนี้พี่น้องมีคนหิวซ้ำเนาะ
หอมอะไรปะ
แล้วเลยพี่น้องวันนี้ก็สิปรุงหม้อไปกินกันเลยเนาะนี่พี่น้องแนวเมี่ยงกับมะกะทินอ่อนเนาะ
แกงมักพริกใส่หน่อไม้
นี่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวบ่ายเลยเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อ
สบาย
สบาย
สบายดีพี่
ดี
ดีพ่อแม่พี่น้อง
น้อง
กินข้าวแกงหน่อไม้
เด้อกินข้าวแ
สบายดี
พี่น้องเอ้ย
กงหน่อไม้
อาหารบ้านนาเขานั่นนี่ละ
แนวเมี่ยง
บ่มีข้าวเจ้าเนาะ
ก็ก็ก็
บ่มีข้าวหุง
เนี่ยคือโดดออกแล้วนั่น
โดดเอาตะถ้วยอ่ะ
ใช้บ่วงเบิดบ่บ่วงมาของหมักบ่แกงไหม
อืม
ของหมักน้องแพรว
อันนี้แทงอ่ะอันนี้แทงบ่อนมีบ่มีแก้ว
หืม
อันนี้ว่าแทงบ่อนนี่นี่
เออ
เต็บ
โอ้โหแม่
อืม
โอ้กินข้าวเข้าไปมันยังหอม
ออกกับแม่เพิ่นเข้าบ้านเนาะ
กินมันนี่แหละจนเช้าเช้าหนาว
กินไปดึงจังชาวนาวบ่
อืม กินหนาวแทงน้ำก็ก่อน
อากาศครึ้มๆพี่น้อง คนทั้งลุ่มมันขึ้นมาแล้วฮ้อนๆ
บ่ายสองมันเบี้ย
อืมเกือบเลยนะยังน้อยหนึ่ง
อืม
หกปากอ่ะ ฮ้อน
ลิ้นหมากไปเลย
ตำบ่วง
อืม ลิ้นหมากมาเลย
เบิดเลยนะหมอ
ก็ล่ะ
เอาไว้อิ่ม มาก่อน
ยังไหม
ยัง
ยังพี่อืม
เดี๋ยวไปกินของแซ่บ
เด้อพี่น้อง จับแซ่บเนาะ
หายากอะไร
ร่มอึดล่ะ
ผมอึดลำยา
มันเป็นไม้เบิดอะ เบิดงามออก
อาหารประจำ
ปกติถ้าฝนบ่ตกมันจะเบิดแล้ว
ไม่แล้ว
ไม่แล้ว นี่ฝนตกเลยเลย
หาบัดหน้ายังอึดกว่านี้นั้น
อ๋อไว้ค่ะ บ้าหา
หืม
ห้าห้า เดี๋ยวห้องบอก
เป็นอะ
ห้าแต่มันบวบเลยฮะ
เออ
ก็บ่มีแหละ
อืมอืม
เดี๋ยวจันในไลฟ์ อ่ะ
อืม อืม
อันนั้นกัน
เห็นตอนมาไหม้ไปตอนหมองบวบน้องแพร เป็นหมักที่ตอนหมองบวบ
ใช่
อืม
อืมเฮ้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
ถั่วนี่คือลายเลยเนาะ
หอมบก กินบ่คือหมูจานเข่าลงไปในถ้วย
ไปนอนอ่ะเนี่ย
เจ๊งแล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวเนาะ
น้ำมาล้างลงไป
ไปหาน้ำมาลูก
แล้วอย่าบ่ม
เดินยังไงนะ
อืม
คนเข่าให้เดียวนี่น้ำเลยเนาะ แซ่บบ่ต้องแพ้วแกงทำไมมัน ของหมักส่วน
อืม ลองไปดิเอกเอก
กินลงไปแล้วท้องห้องอกเอกเอก ท้องไปก็ห้อง ทำไมเยอะนี่ ชิ้นอ่อน
เขาเผ็ดขายเชิงหมดเลย
ถ้าเราขายเพิ่มไม่เบิ่ง มันก็เดือดมันแก่ไปแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ก็กินเริ่มอิ่มแล้วเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปักแดง
subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมตลอดมาแหละพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีสบายดี
สบายดีสบายดี